กัดนะครับ นี่ครับเดี๋ยววัดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ กล้องสูงนะครับ นี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับกัด กบยางแก้คันนะครับตัวนี้สีเขียวนะครับเขียวอ่อนนี่นะครับผม ครับ ไซส์โอเคครับผม เต็มๆนะครับ2คอครับผมนี่ ฝากผลงานดีๆด้วยนะครับกบยางแก้คันครับผม เยี่ยมไปเลยครับนี่ครับ โอเคครับ